สวัสดีครับวันนี้เกมไอกัน อีกเช่นเคยดูดิว่าจะเป็นอย่างไร เราจะเลือกดูก่อนว่าอันนี้คืออะไรอ่ะดูก่อนนะ อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรต้องกระสือหน้าโหดตัวนี้ละ แต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้ลองดูก่อน ตัวนี้มันคืออีหยัง เฮ้ยว่าแล้วมันคืออะไร มาแล้วครับทุกคน เก็บเหรียญให้ครบ20ใช่ไหมแล้วเราก็จะออกไปได้ จำได้เกมนี้มันง่ายมากที่สุดในโลก มันง่ายมันง่ายมันปอกกล้วยอ่ะ นี่เป็นไงผมไม่กลัวเลยนี่ผมกำลังจะออกจากห้องแล้ว อย่าโม้ผมกลัวนะเนี่ย ถ้าไฟกระพริบเมื่อไหร่นะผมเตรียมวิ่งเลย ดูดิว่าในห้องนี้โอ้ไม่มีอะไรเลย ผมตรวจมา3ห้องแล้วยังไม่มีอะไรเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ มาเนี่ยมี ค้นดูก่อน ในหนังสือนี้มีอะไร โอ้ไม่รู้ คุณไม่สามารถลดใช้ อักละดวงตาใน โหมด S ได้โหมดนี้เหรอมั่วเปล่า มันเปิดเองมันเปิดเองอะ นี่จังหวัดอะไรวะเนี่ย ทุกคนครับขออนุญาตออกเกมสักแป๊บหนึ่งนะ อะไรไปก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนี่ครับ ตัว ขังครับ เลื่อนได้ตัวขังครับเลื่อนได้ ไม่ ตัวขังครับเลื่อนไม่ได้ <laughs> เป็นไงหมุนเร็วขึ้นนี่ ความไวหน้าจอความ ความสว่างของหน้าจอด้วย สว่างโคตรๆ นี่ครับมือถือผมจะลื่นนะครับผมไปใช้แอปอะไรก็มาก็ไม่รู้ นี่แอปนี่มันลื่นมากลื่นมากๆเลย เดี๋ยวก็แป๊บนึงก็ไม่ลื่นละ นี่ไงมาไม่ลื่นละ ดูดิว่าจะมีอะไร รู้ไหมครับโหมดนี้มันเข้าห้องได้มันก็ไม่รู้ จะบอกเลยง่ายง่ายอะ ยังไงก็หาเจอถุงนาพลาสติกเนี่ย แบบนี้ก็ไม่มี ไอพีแม่ไอพีก็ซื้อ นี่เราชนภาพก็ไม่ตก เป็นไง แล้วเราก็จะเข้าห้องไปหาถุงยากัน เราเลยขึ้นบันไดไปดูว้าวถุงยา รวยแน่รวยแน่ ถุงนี้ ไหนลองเพิ่มเสียงดิ ตอนนี้คืออะไรโอ้โหห้องพระ มาเตรียมธูปไปไหนก็ไม่รู้ ทุกคนอาจจะรู้นะครับเพราะผมกลัวผี สองห้องนี้จะมีอะไรมาดูกัน โอ้ห้องอาบน้ำ ถ้ามีทีวีแล้วก็เปิดเห็นคนอาบน้ำขึ้นมาก็ดีดิ ในนี้มีส้วม จะเปิดไฟ เปิด ตรงนี้ผมเก็บมาได้11แล้วเหลืออีก9อัน โอ้โคตรง่ายอ่ะทุกคน ใครที่มาเล่นเนี่ย โชคดีมากๆ อีกเหลืออีก8 อัน โอ้ย เอกสารเหรอ เอกสารนี่ ในนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยนึกว่าประตูเปิดเอง เฮ้ยทุกคนมีอะไรบอกนะ เหลืออีก6 อันถึงจะชนะ ขวดเหล้าเก่าๆ อันนี้เพลงอะไร อะไรของมันวะเนี่ย ไหนดูดิว่าจะเป็นเพลงอะไรอีกครั้งหนึ่งดูก่อน สักแป๊บหนึ่งมากลับมาอีกครั้งไปกดเลย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เฮ้ยเพลงอะไรของมันวะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้วนะเมื่อกี้เพลงอะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้เพลง เจริญ ผมจะเจริญให้ได้นะครับ โอ้ฝนฟ้าตก โอ้ฝนฟ้าตกใช่ไหม ตอนนี้เหลืออีก เราจะไม่ไปฝั่งนี้อีกครั้ง ถ้าเราโดนผีหลอก เราจะไปฝั่งนี้กัน ดูดิว่าจะมีอีหยัง แล้วในแนววง เอ้าในนี้เราหาไว้ไม่ใช่เหรอ ของมันแน่อยู่นี้ อะไรอีกครั้งหนึ่งจะดูว่าจะเป็นเพลงอะไร สวัสดีครับ เอ้ามันมีดนตรีเดิมแล้วก็มีเสียงคนพูดเนี่ยนะ แปลกๆ พูดอะไรนะ พูดใหม่ดิ ฟังให้จบ
Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un bon danseur mondain.
หยุดพูดเดี๋ยวนี้ ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะแปลให้มันดู
Je
เฮ้ยมาทำอะไรแถวนี้วะไอ้กระสือควายมันก็โดนกระสือเตะหรอก นี่ไงครับแปลไทยเป็นไง แปลกๆว่ะ เดี๋ยวนะไป ห้องอาบน้ำไม่มีอะไรให้ทำเลย นอกจากอาบน้ำ ในส้วม เว็บไซต์หรือเปล่าเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีไม่เอาหรอกเอาขวาดีกว่า โอ้ยใกล้แล้วอีก3ถุง ทุกคนครับหมวดนี้มันง่ายเกินไปแล้วเนี่ยหมวดอะไรวะเนี่ย ขอบคุณพระเจ้า เอกละวีหรือเปล่าเนี่ยเอกวี ถุงเงิน เออไปชั้นล่างดิ คนทั่วห้องก็ยังไม่เจอผีบ้าเลย เจอแต่ถุงเงิน เฮ้ย18แล้ว คุณไม่สามารถใช้ อีกแล้วโหมดนี้ ฉันอยากไปบ้าน อะไร โอ้เย่ หมดแล้วทุกคนแต่ว่าเราจะโดนขัง เสียงอีหยังของมันวะ น่าจะเป็นเสียงไม้มั้งเพราะว่ามันผุพังมานานแล้ว นะครับทุกคน มานะครับ วันนี้เราจะใกล้จบแล้ว ดูดิว่าจะเป็นอย่างไรมาทุกคน เย้ เห็นไหมทุกคนมันง่ายบอกแล้ว ไม่ขอบคุณ ภายใน ใช่ เฮ้ยทุกคนโฆษณาแป๊บนึงนะครับ โอ้โหเมื่อกี้โฆษณามันรีวิวว่า เกมนี้ไม่มีโฆษณาแต่ว่า ก็ถ่ายโฆษณาอยู่นี่ อันนั้นทุกคนวันนี้เราจะมาเลือกโหมดแบบนี้ อันนี้คือหน้านะ ดูดิว่าหน้า แม่ชีจะเป็นอะไร มานะครับวันนี้เรามาเลือกหน้า แล้วนี่ก็คือหน้าที่ผมเลือกเป็นไงมาดูกัน มีหน้าที่เลือกนะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาตรงนี้ ตรงนี้แบบนี้นะตรงนี้ แบบนี้มันจะน่ากลัวมากนะทุกคน ดูนะนี่นะ มานี้ มานี้ นี่ครับหน้าตาของมัน แถมยังมีโหมดอื่น เล่นไปเลยไม่ต้องสนใจหรอก เป็นไงมาดูกันอีกโหมดหนึ่งนะ ให้ดูหน้าตาแม่ชีแล้วจะไม่เล่นผ่าแล้วนะมาดูกัน ว่าหน้าตาเห็นหน้าตากระสือหน้าตากระสือมันจะเป็นอย่างไรฮ่าฮ่าฮ่ามาดูกัน แล้ว ก่อนแล้วตอนที่จบมาเราต้องโดนกระสือหลอกให้ได้นะ จะยอมให้กระสือหลอกถ้ากระสือมันเดินชนนะแล้วมันก็หนีแล้วเราก็หนีแล้วมันก็ jump scare เราก็จะ อย่าฮ่าฮ่าขอตัดภาพ ตอนนี้กระสืออยู่ชั้นล่าง แล้วเนี่ยล่ะ กระสือมาแล้วทุกคนเราจะโดนหลอกนะ กระสือมาดิ มากระสือ กระสือหลอกบ๊ายบายวันนี้ได้เวลาจบคลิปแล้วไปละ